สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมา ปลูกแพรเซี้ยงไฮ้นะคะ ให้บานเร็วทันใจแบบนี้นะคะ เอาไปเป็นของฝากหรือวางบนโต๊ะทำงานเนี่ยสวยมากๆเลย เดี๋ยวไปดูวิธีการที่เราใช้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะดาวก็ มาเด็ดแพรเซี้ยงไฮ้ก่อนค่ะ เลือก กิ่งที่ มีดอกตูมนะคะ เนี่ยค่ะตูมๆแบบเนี้ย ที่จะบานในอีก 1-2 วันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ เด็ดที่เป็นดอกตูมมาแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเมื่อเราเด็ดดอกตูมมาหมดเรียบร้อยแบบนี้ เราก็จะ จัดเรียงค่ะ เทคนิคการจัดเรียงนะคะ เราก็ จะจับส่วนดอกนะคะ ให้ยาวเท่ากันค่ะ ส่วนปลายเนี่ยช่างมันนะคะ เราไม่สนเราจัดตรงดอกค่ะ จัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกก่อนดีกว่าจะได้ง่ายค่ะ เทคนิคนะคะก็คือ เอาส่วนที่เป็นดอกเนี่ย จับมาให้เสมอกันนะคะ ทีละกิ่งค่ะ มันจะง่าย แบบนี้นะคะ เน้นให้ส่วนดอกเสมอกัน นี่ค่ะ ใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าน้อยไปเนี่ยมันจะไม่แน่นเต็มกระถางจะไม่สวยนะ ต้องขอเยอะๆหน่อยค่ะ ยิ่งถ้าเราทำกระถางใหญ่ก็ต้องยิ่งเยอะเข้าไปอีกนะคะ เขาบอกวิธีนี้เนี่ยทำแป๊บเดียวเองค่ะ ปลูกวันละ10กระถาง 20กระถางยังได้เลย จับเสมอกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดส่วน ท้ายให้เท่ากันแบบนี้ค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะเราตัด ทีนี้เรามาเตรียมกระถางสำหรับการปลูกกันค่ะ ที่เราใช้ในการปลูกครั้งนี้นะคะ เราใช้ดินร่วนนะคะ ผสมกับ ขี้เถ้าดำค่ะ แบบนี้นะคะ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะไปขุดดิน ร่วน ที่แบบว่าเป็นดินนะคะ เสร็จแล้วเราใส่น้ำลงไปนิดหน่อยขยำค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน ให้เป็นโคลนเลยค่ะ ขยำเลยนะคะ ให้ดินที่ว่ามันเป็นเม็ดๆเนี่ยมันก็ ละลายนะคะ ให้เป็นโคลนไปเลย ขยำขยี้นะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ขยำขยี้ให้สามารถเทได้นะคะ เรียบร้อยค่ะแบบนี้ค่ะ นี่ดินเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเตรียมดินค่ะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ทีนี้ เราก็มาเตรียมกระถางกันค่ะ กระถางเนี่ยเราก็จะใส่เป็น มะพร้าวสับนะคะ กับมะพร้าวสับผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ รองก้นกระถาง ไว้ด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อที่ประมาณเศษ1/3ของกระถางนะคะ เพื่อที่เราวางต้นไม้ลงไปเนี่ยจะได้พอดีกับกระถางค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นแพรเซี้ยงไฮ้ของเราเนี่ย ทำให้เสมอกันนะคะ ส่วนหัวเสมอกัน แบบนี้ใส่ทั้งกระถางแบบนี้ไปเลยค่ะ อันนี้มันอาจจะดูยากเดี๋ยวดาวหา อะไรมาตั้งให้สูงๆดีกว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆนะคะ นี่นะคะ เอาแพรเซี้ยงไฮ้วางลงไป วางแล้วไม่ล้มขนาดนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องสูงมากค่ะ ถ้าสูงมากก็ตัดได้อีกนะคะ แล้วก็เอาดินที่เราผสมนะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ ดินที่เราผสมเนี่ยเป็นดินโคลนนะคะ เขาก็จะค่อยๆซึมไปตามกิ่งก้านนะคะ อยู่ในนี้ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ เดี๋ยวรอดูผลพรุ่งนี้กันค่ะ นี่นะคะก็คือแพรเซี้ยงไฮ้ที่เราทำค่ะ วันนี้เราก็เอามาตั้งไว้ที่ทำงานนะคะ ทำงานไปนะคะ ดูดอกไม้ไปสวยงามมากๆเลยค่ะ พรุ่งนี้อาจจะมีบานอีกนะคะ พรุ่งนี้อีกชุดหนึ่งแล้วก็วันนี้ชุดหนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ ให้เป็นของขวัญของฝากก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ